มาอยู่นำไอ้อินนี่ มาอยู่นำไอ้ลินไอ้อินไผสิไปขา
เออมาอยู่น้ำอินอินอันนี้ลูกพ้องอันนี้นะ ลูกเอ้ยพ้องอันนี้นะอันนั้นลูกอาซ้อนอันน่ะ
อืม
เออ ลูกอาซ้อนอันนี้ลูกอาพ้อง
มีแต่มีแต่น้อง
มีแต่ลูกแต่หลานมีแต่น้อง มีแต่บ่มีไผแล้วเออพี่ก็เสียเลยอยู่น้ำลานแล้วเจ้าอันนี้
ใบหยัง
ใบพัน
ใบพันอันนี้ได้ค่ะ ใบหยังอันนั้นน่ะ ตัวนี้เด้
อืม
ใบหยัง โอ้
อืมมันต่างกัน
นี่ได้ตัวใดเลขตัวใดเลขตัวใด
เยอะเข้าไปอีกเลย
อืม
โอ้ยก็จะไปนั่งน้ำเหล้าไรกลัว
มันเป็นตาสิฮะ ตัวใดเลขจะออกนั่นน่ะ
เบิ่งยูยี่ยูยี่อยู่
นี่นี่นี่ มึงดูนี่
ของปีคือ
ได้ตัวเลข
ใบพันได้ให้ใบสี่พัน
อืม ตัวใดมันจะออกตัวใดนี่นี่นะ
อืม
สี่ดูฮะ
บุกินจะบ่ไข่ไข่นะ
บ่จักเนี่ยอันนี้ตกลง
ข้างบ่จักเนาะ
จักแน่นี่นี่
กินแล้วกับปุ่นนะ
สิบหก
นั่น แล้วกลัวเพราะอีปิวอีห่า
เออ
นอกปิว
เอ้ย
มึงอย่า
สิบหกพันเราอ่ะ
หายซะเนาะ หายบ่สิจ้างรถเมื่อบานบ่มีเงินจ้างค่ารถเมื่อได้บาน
สิบหกนะบ่
เออสิบหกมาหายซะเนาะ ฮะหายอยู่บ่ หายน้องบ่
หาย
เออโอ้ยน้องบ่มีเงินจ้างค่ารถ
บ่ได้กี่ทีนะ
โดยสารเมื่อเฮ็ดได้ได้ค่ะ สิบหกพันยาม
เราเขียนใช่เนี่ย
ชาวไก่เด้อ แล้วเขาเจ้าเป็นผู้เบิ่ง
ดีเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมื้อนี้สาวลาวก็ได้มีโอกาสขึ้นมาสะหวันนะเขตเมืองไกสอนพรหมวิหารเนาะก็คือมี กรณีหนึ่งหรือว่าเคสหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นขอความช่วยเหลือ มายังพี่น้องที่มีใจศรัทธา ที่ว่าอยากช่วยอยากเหลือเนาะเพราะว่า เพิ่นก็เป็นญาติสาวลาวนี่แหละแต่ว่า ก็เป็นญาติแต่เพิ่นมาอยู่เมืองสวรรค์เนาะ ก็เลยเฮาสิมาถาม ที่ว่า เพิ่น มีอาการที่ว่า ว่าแนวใดเพิ่นเพิ่นมีอาการเป็นแนวใดอันเนี้ย
เออแต่เก่ากันแล้วกลับไปหาขอทาน
อืม
ไปขอทานเลยมันโดนไปกันเริ่มจับไม้ค้อนมันยังอยู่ในตลาดเลยกันจับทันจับรับไปทีม
อ่ะ อืม
แกรับไปทีมภาคเซโนค่ายทหาร
อืมเอ่อเว้าง่ายๆคือเราแต่เริ่มต้นนะเราเป็นแบบนี้เกิดมาแล้วเราเป็นแบบนี้เลยบ่
บ่บ่ได้เป็นแบบนี้ได้เกิดมานะบ่ได้เป็น
อืมเกิดมาก็เป็นคนปกติแม่นบ่
ปกติ
เป็นคนปกติ
ใหญ่มาก
แล้วเราเป็นแบบนี้อายุเราได้จักปี
ทำใหญ่มากก็เห็นแล้วเป็นแบบนี้เลย
อืม
ขนาดเจ้าใหญ่มากนะแม่นบ่
เออ
ใหญ่มากก็เห็นเป็นแบบนี้
เจ้าอายุจักปีแล้ว
คอยเกิดก็คอยสามสิบเก้าสี่สิบไปได้คอยก็เกิดแปดสอง
อ่าดิเราน่ะถือว่าเป็นสี่สิบปีแล้วเนาะก็คืออยากให้พี่น้องมาช่วยมันเหลือเนาะเพราะว่าเรามีอาการคลุ้มคลั่งนำบ่
เออบางเทื่อแล้วกันปีก่อนก็ตีร้านหัวแตกเขามาอาบน้ำ
อาบน้ำ
อืมเขามาอาบน้ำให้
อาบน้ำแล้วเราก็เลย
บ่ให้อาบน้ำมันจะไปเรียกแหล้ว
อ๋อ
สิมาอาบน้ำเปียกๆก็ได้เล่าก็เลยแบบว่าพุ่งข้างแห้งก็เลยตีลาน
ไล่เส้นเหตุอะไรจนเป็นวินแล้วพบบ่ได้
อืม
แล้วก็เอื้อยแล้วก็ผู้เสียนี่ก็ลังเทื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็ตีนั่นนี่ฮะนะ
อืม อืม
อาการของเรานะ
เพราะว่าเรามีอาการคลุ้มคลั่งเว้าง่ายๆก็คือเราเป็นบ้าเว้าง่ายๆแม่นบ่
ทำบ้าแล้ว
บ้าบ้าแบบสักหมูบ่หรือว่าบ้าแบบตีคน
บ่บ่ได้โม
บ้าแบบเว้าไปแบบคือแบบนี้แหละนี่
เว้าผู้เดียวนี่นะเว้าผู้เดียวเขียนผู้เดียวอยู่ในนะคะเงิน
เว้า
เว้าผู้เดียวเขียนผู้เดียว
นะคะ
เฮ็ดจังใด
อ๋อเว้าผู้เดียวเขียนผู้เดียวเนาะพี่น้องก็คือว่าเราเป็นแบบสติบ่สมประกอบก็คือก็พี่น้องอย่าเพิ่งดราม่าเด้อพี่น้องเพราะว่าการตีว่าเห็นโซ่โซ่ในคาเราเนาะอยากให้เอื้อยอธิบายในจุดที่ว่าใส่โซ่ให้เราน่ะนะเป็นอาการรุนแรงส่ำใดจึงได้ใส่โซ่
เอาไปว่าแล้วไปเลยแล้ววันจับไม้จับคอดสมมุติท่านแต่ออกแต่โอจับไม้จับคอดเขาย่านถือรถถือร่างเขาเลยเขาให้ใส่ไว้กับเขาเอาไปถิ่มบ่อย่างไรแล้วไป
อ
อืม
ไปืนำ
ม
บ่จักทาง
เอากระเจ็ดมือโห
อืม
ทาง
อืม
บ่จักทางสิไปนำนะเผื่อยันเขาเอาไปถิ่มไกลกว่านี้ก็เลยใส่ไว้
แต่เก่าวันนี้ว่ามีแม่แล้วไปนำ
บาดนี้แม่ก็บ่ยังแล้ว
อืม
เออหาหลอก
แม่ก็เสียแล้ว
ขี่รถจักรอบ
อันนี้อ้ายเพิ่นเป็นนามระบ่าวเจ้าแม่นบ่
แม่น้องแม่
น้องแม่
น้องแม่
แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็คือเอื้อยเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเนาะก็คือได้อยู่นำหลานบ่บาดนี้
อยู่นำหลานหลานก็บ่มีผัวผู้นี้ก็บ่มีครอบครัว
บ่มีครอบครัวแม่นบ่
เอื้อยก็บ่มีครอบครัวมีแต่โสดแล้วก็ผู้ชาย้ผู้หนึ่งน่ะก็บ่มีครอบครัวคือกัน
โอ อ๋อ
อืม
ว่าง่ายๆก็
ชีวิตอยู่ในเมืองก็คือหาเช้ากินค่ำพี่น้อง
โดยอยู่ในเมืองสวรรค์
โดยไปเฮ็ดไร่ใส่นา
แขวงสะหวันนะเขต เมืองไกสอนพรหมวิหารเนาะ
ถ้าว่า โดยถ้าผู้ใดมีความเมตตาสงสารก็ช่วยเหลือเพิ่นเพราะว่าอยากได้หม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นนี่แหละกับจะเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นนี่นะ
ถ้าว่าผู้ใดอยากช่วยเหลือเนาะพี่น้อง อือฮึ
กับนี่แหละจะเฮ็ดหม้องนอนได้ขอเตียงนอนนี่แหละ
พอเตียงนอนผ้าห่มเพิ่นก็เพิ่นตุ้มแบบหันเลยว่า
โดยผ้าห่มก็บ่มีแล้วก็เสื้อผ้าอันนี้ก็บ่
แต่กเอาไม้เพิ่นตุ้มเพิ่นมุ่นมาเพิ่นก็มีแต่แบบอันน่ะ
ถิ่มสะจานเนาะ
ถิ่ม แล้วมาปัดมากวนเนี่ยมันแล้วเออ
เพิ่นปัดเองบ่หั่นน่ะ
ปัดเองแล้วเฮาก็บ่มีเวลาได้เฮาก็หากินคู่มื้อ
เวลาหา หาเช้ากินค่ำลูกหลานก็
อืม
ปัดก็ปัดค่าส่งแล้วเฮาอยากได้
ลูกหลานก็
ข้าวกล่องแบบนี้แหละลูกหลานก็ได้ซื้อข้าว
หยังก็ไม่เยอะเอาอะไร
ลูกหลานก็จนเนาะพี่น้องเว้าง่ายๆก็
กล่องกิน นั่นนะ
ก็คือขอความเมตตากรุณาจากพี่พี่ๆน้องๆก็คือคนบ้านบ้านนาโมงหั่นล่ะ
บ้านนาโมงมาจากบ้านนาโมงของเฮานี่แหละ
บ้านนาโมง แต่แต่เพิ่นย้ายถิ่นฐานมาอยู่สะหวันนะเขตเนาะ
แม่น ย้ายถิ่นฐานมาอยู่สะหวันนะเขตกับพ่อนี่
อืม
บ้านนี้พ่อแล้วก็เฒ่าแล้วแล้วก็เลยลบมาอยู่บ้านนาโมงอยู่นำผู้ขาเอง
โอ
แล้วก็ส่วนลูกชายนี่เพิ่น
้ คือลุงวันนั้น
แม่น
ลุงวันนั้นลงไปอยู่น้ำเจ้า
ลูกชายนี่แลเพิ่นบ่เมื่อเพิ่นเลยขออยู่นำเอื้อยเอื้อยผู้เสียชีวิตนี่แล้วเป็นแม่ของสาวสาวไก่นี่
อือฮึ
นะก็เป็นเอื้อยน้องกัน
โดยว่าง่ายๆก็เอ้ยน้องของป้าอินเนาะพี่น้อง
โดยเอื้อยน้องของผู้ขาเอง
ก็ลุงวันก็เป็นเป็นน้องเป็น
เป็นอ้ายของแม่
เป็นอ้ายป้าพองบ่
อ้ายของแม่ข้าน้อยแม่นอ้ายแท้ๆ
อ๋ออ้ายของป้าพองเนาะพี่น้องก็คือจุดประสงค์ก็อยากได้
ลุง
อยากได้เฮ็ด
หมองอยู่
ห้องคันห้องน้ำเนาะให้เรา
แม่นอยากได้หมองอยู่อยากแอ้มนี่แหละเพราะว่า
บ่
แอบแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย
ลมเวลาลมเวลาฝนมาแล้วมันบ่มีหม่องอยู่เด้
เวลาลมเวลาฝน
ก่อจักครึ่งหนึ่งก็ได้แม่นวะหรือว่าแบบว่าพอได้ส่งเบิ่งเรา
เพราะว่า พอได้ส่องอะไรแบบอันน่ะ
แบบให้พอขันเพิ่นก็อยากให้พี่น้องฮู้อย่าเพิ่งดราม่าเด้อพี่น้องกันว่าสิใส่โซ่เพิ่นนั้นเนาะก็คืออ้ายเพิ่นนั้น
มันมีช่องลมหั่นเด้
เราเป็นขาดสติ ขาดสติเสียสติ ก็ว่าง่ายๆก็คือบ้านเมืองเพิ่นก็ให้ผูกผูกไว้ หรือว่าใส่โซ่ล่ามไว้แบบนี้ ถ้าบ่ใส่โซ่เมียนเขาเจ้าสิเอาไปทิ้ม หรือว่าเพราะว่าลาวนั่นเวลาอาการคลุ้มคลั่งขึ้นแล้วเราสิไปหาตี ตีไผก็ตีเบิดถ้ามาใกล้ลาวแม่นบ่
ตีไผก็ตีแบบว่าเราบ่รู้สึกบ่รู้เมื่อเด้
ตีไผก็
บ่ฮู้เมื่อ
บ่รู้
บ่ฮู้เมื่อความคนเว้าง่ายๆก็เนาะยามเราเป็น
ก็แม่นตีอันน่ะ
เราหลงที่ไปเลย
ตีผู้บวชเนี่ยต้นผู้หลานนี่เด้พอน้อยๆกินนี่ค่ะ
อ่า อ๋อ
แบบเออไม้เส้นเฮ็ดไม้อะไรเฮ็ดตู้เด้
แม่น
ตีบ่ได้แม่นตีเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวแม่นบ่
สองบาทตกหักปกบ่ได้เป็นวิน
อืม
เลือดอันน่ะจนเอาเสือมาห่อ
เลือด
อืม
ตีลูก หลาน
ตีลูกตีหลานตีไฟก็ตีคัน
ตีไผกะตีกรณีที่ว่าใส่โซ่เราเมียนน่ะนะสาว่าเฮาปล่อยไปกะ
คันขึ้น แม่
เอาบางเทื่อแล้วลุด
ย่าน กะย่านเขา
เมื่อนั้นน่ะบ่ได้ลุด
มี มีกรณีที่เราหลุดนำบ่เอื้อนี่
ลุดหาแล้วพุ่นน่ะ
อืม
แม่นบ่
เมื่อนั้นลุด
เราเห็นแนวใดจังว่าหลุด
เอ้ามันโซ่กับกระแจมันโดนมันเฮาก็บ่มีเวลามากำกับเฮาบ่อันนั้นเฮาขายเครื่องอยู่หน้าบ้าน
โอ้
เฮาบ่มีเวลากำกับ บางเทื่อมันอะไรรุดกระแจมันผัด มันสิได้อยู่โดนจักปี
อืม
มันรุดเองบางเทื่อเรา
มันดอน
มันรุดหลายมื้อแล้วกันเอามาแปะใส่เพราะมันคือ บางเทื่อแล้วก็บื้นไปหาเอา
อืม เออ
บางเทื่อเห็นก็บอกพวกผู้ชายหันแหละมาออก
อืม
เฮาก็บ่ได้เอาเนาะ
อืมย่านเฮาก็บ่กล้าย่านเนาะแต่เอื้อยเพิ่นผู้เสียก็ยังเคยโดน
อืม แต่เอื้อยเพิ่นผู้เสียน่ะก็ยังเคยโดนตีแม่นบ่
โดนตีโดนตี
เออ คันอันน่ะให้เพิ่นอาบน้ำเพิ่นบ่อาบก็บอกตู้ตีแล้วก็ไม่เพิ่นเฮ็ดเฮา ใครแต่ว่าอันลูกอยู่
อืม
อืม
อืมแต่เราเว้าน่ะบ่เป็นถ้อยเป็นความแม่นบ่นี่
บ่แล้วแล้วสิว่าหยังมีแต่เอาของกินมาให้เลยก็
อืม
กิน
เอากินเออ
เว้าบ่ค่อยรู้เรื่อง
อืมคันเว้าก็มีแต่อย่าคืออ่านหนังสือเว้าคนเดียวเนาะเว้าง่ายๆก็
เขียนหนังสือว่าคนเดียว
เว้าคนเดียว
เว้า เว้าคนเดียวเขียนหนังสือก็เว้าคนเดียว แบบโตที่ว่าเราเขียนกับผู้เนาะ
แล้วก็เป็นหนังสือ
ผู้ ขีดเขียด ขีดเขียนจักอีหยังอีหยาอยู่ในหม้องเราอยู่ เพิ่นอยากได้แอ้มขึ้นเนาะเพราะว่ามันอยู่หลังบ้านอันนี้เนาะ
เวลาฝน
อันนี้ก็บ่อนเพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง
เวลาฝนมาก
อันนี้ก็คือบ่อนเราอยู่เนาะมันก็สิเป็นหลังบ้านแบบนี้เนาะ นี่ก็สิเป็นหลังบ้าน หลังบ้านแบบนี้เวลาลม ฝนสาดมามันก็สิเปียกเนาะพี่น้องก็ อันนี้ก็คือ ซ่องห้องน้ำที่เพิ่นคูนขึ้นคูนขึ้นแล้วเพิ่นก็สิมาให้เพิ่นอยู่ในนี้ คือ เว้าพุงง่ายๆก็ตะกี้นั่น
เป็นลูกที่ลูกที่ไหน
ผูกบ่ ผูกเล่าอยู่บ่ตะกี้นะกะ
บ่ได้
ตะกี้นะบ่ได้ผูกแม่นบ่
ตะกี้บ่ได้พูกอันน่ะแล้วไปขออยู่ตลาดตะกี้น่ะไปขออยู่ตลาด
อืม
โอ้อยู่ตลาด
แล้วบัดนี้แล้วเราอันน่ะไปหลายบางเทื่อเขาบ่ได้ก็ นี่ก็ ย่างหลอดตามซอยแล้วจับไม้ค้อนไม้แส
อืม
จับทั้งตลาดแล้วไปทิ่มภาคเซโนค่ายทหารพุ่นแหละ
โอ้
นี่แต่อีแม่แล้วไปนำเอาเจ็ดมื้อ
โอ
จึงมาเห็นอยู่ต้ลาดเซโนนะ
แม่
แม่
แม่ผู้เสียนี่
เอื้อย
เออ
เพิ่นผู้เพิ่นผู้เสียนี่
เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นพง
เอื้อยของอ้ายคำนันนี่
เออซื้อเหล้าอ้ายคำนัน
อ้ายคำนันอันนี้นะ
ซื้ออ้ายคำนัน
เอื้อยเพิ่นผู้เสียน่ะเอื้อยพินผู้เสียน่ะผู้ดูแลเพิ่นแต่ก่อน
อ้ายคำนัน อืม
บัดนี้ผู้ดูแลเพิ่นน่ะเสียแล้วบัดนี้เสียโตแล้วก็มีแต่หลานบัดนี้นะอันนี้เป็นลูกลูกสาวของมัน
อืม ก็ เอื้อยพิน
เอื้อยพิน เป็นหลานของอ้ายคำนันนี้
อืมก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานว่าง่ายๆ
ลูก
เออ
กันเนาะ
น้ำหลานบัดนี้
อยู่พอคอย
อืม
ผู้ใดมีความเมตตาสงสารกันแหละอยากได้หยังขอ พานี่แหละอยากแอ้มเพิ่น
อยาก ขอพาเฮือนเนาะ
อืมกับจะได้นี่แหละ
ปูนนั่นแหละเนาะว่าง่ายๆกะ
อืมห้องนอนนี่แหละพอได้นอนสะดวกสำบายแน่เผื่อว่าน้ำก็ยามผ้ายามพ้นขึ้นมาน้ำก็มาเนาะขึ้นมาฮอดพี่อยู่
แมน ขึ้นมาฮอดพี่บ่
ล้นไหน
ล้นนี่ล้นขึ้นมาฮอดพี่อีกนะจังว่าอยากได้เตียงอยากได้
ล้นซึ่งพระ
อ๋อ
เตียงให้เพิ่นนอนแบบว่าน้ำขึ้นมา
เฮือนกันก็ว่าทางในเฮือนน่ะน่ะโตนะฮะปีก่อนหาจักดูดออกบ่หมดแลมันมันจำได้มันยากหัวกระโดดมาไปซื้อได้มาดูดต่อเพราะว่ามันใกล้หวยได้มัน
อืม
มันใกล้กับหวยลงกลม
เพราะว่าทางอื่นเขาไม่เงินเลยเขาก่อกำแพงมันนำมาทางทางเขา
โอ
อืม้บ่มีเงินแต่ว่าอยากได้
ว่าง่ายๆตั้งอื่นน่ะเขาก่อกำแพงแล้วก็ทุนที่แล้วมันน้ำน่ะมันหลั่งมาหาเจ้า
เออน้ำมันเป๊ะมาหาทางเขามันเลยล้นเข้ามาอยู่อันนี้ล้นไปนี่ขนาดตกสูงเขาว่าเขาทมสูงเลย
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ถ่วมเนาะ
เออ
ยัง
นี่แหละ
ก็สูงได้กับตาปลายปี
ถ่วม
แม่น
ตั้งแต่
บ่
อืม
เขาคอยข่าวเหตุห้องเรียนโห
มี แม่นบ่มีเฮ็ดได้ซั่นน่ะเฮาก็บ่มีเก็บเล็กเก็บน้อยเฮ็ดได้สนะขายข้าวต้มขนมพอได้กินแต่ละมื้อละเว้นพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองถ้าอยู่บ้านนอกคือเฮาก็ยังว่าพอได้เฮ็ดไร่ใส่นา
เลย เพราะว่าอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ในเมืองสวรรค์ แม่น
อาหารการกินเฮาก็ยังว่าได้ลงหวยลงห้องหากินน้ำอันนี้คือว่าซื้อทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง
อยู่ในเมืองสวรรค์เมือง
กินข้าวกล่องแหละสาวก็สาวตองสาวไก่นะ
อืม
เขาเจ้าก็ได้ซื้อข้าวกล่องกิน
ถ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเห็นแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเพิ่นเนาะก็สาวลาวก็ขอเป็นสื่อกลางก็ขอให้พี่น้องช่วยเหลือเพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนสติบ่ดีเว้าจาบ่ฮู้เรื่อง
โดยสาธุ แม่น
มีแต่เว้าคืออ่านหนังสือก็คือบ่อ่านเพิ่นเว้างุบๆงิบๆเว้าก็สิได้ใส่สู่เพิ่นนี่ก็อย่าได้ให้พี่น้องดราม่าเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่ใส่นะเพิ่นสิไปทั่วทีปแล้วเพิ่นก็ไปหาตีคน
แม่น
ตีคนในเฮือนเพิ่นก็ตีเนาะ
ก็ย้าน อืมก็แม่นก็เฮาก็ย้านเป็นโทษเป็นหนี้
ไม่ค้อนแล้วจับค้อนจับแสยันถึงรถถึง
แม่น
ถ้าว่าถือรถ
ราง
แม่น
ถือรางเขา
บางเทื่อนะตำรวจให้นำทางเขากลุ่มใกล้เขาก็บอก
อืม
ถือไม้ค้อนอยู่พุ่นคือบ่อนาไว้
อืม
อืม
ยันถึงรถเขาเป็นโทษ
อืม
อืม
แม่น
ถ้าว่าตีรถเขาเฮาก็บ่มีเงินแล้วเนาะ
เออคือว่าเฮามีเงินเฮาก็มีโทษเออ
แม่น
ตีรถเขาเฮาก็บ่มีเงินไปซ่อมรถซ่อม
เพราะว่าอยู่น้ำเฮา
ถ้าถ้าบ
รางให้เพิ่น่
ผูกเพิ่นไว้ก็ของเขาฮู้ว่าเป็นพี่น้องเฮาเนาะ
โอ้และเออคนอยู่ตั้งเท่าใดปี
อืมเพราะว่า
ในสวรรค์นี่เขาเจ้าก็ฮู้แหละ
เขาฮู้ว่าเป็นพี่น้องเฮาแล้วเขาสิมาใส่โทษใส่หนี้
แม่น
เคยบอกแบบว่าแบบเพิ่นไปหาตีแบบเขาอันนั้น
แบบว่าเขามาเอาเรื่องเอาราวแบบนี้เคยบ่
แบบเขามาเอาเรื่องอะไร
บ่ส่วนหลายเราอยู่ส่วนหลายประจำตลาด
อืม
เรามักไปขอตลาดเช้าขอเรามักไปในซอยอันที่ว่าเขาขายเครื่องหลายๆอ่ะขอบางเทื่อก็บ่ได้ค่ะจับค้อนจับไม้เลยนะเขาย่าน
อืม อืม อย่าง เขาย้าน
บ่อนคนไทยมักย่างหลายๆซื้อตลาดใหญ่
อืม
เขาย่านพวกอันเจ้าทางตลาดเอาไปถิ่มกลางหัวเจ็ดมื้อ
อืม
นำเห็นน่ะ
ก็ไปหาบ่
นำเห็นเห็นอยู่ตลาดเซโน
โอ้ ผู้
แล้วจึงได้อัน
ผู้เอื้อยเพิ่นละไปหาผู้ผู้เอื้อยพินผู้เรา
เสียนี่
เออ
เสียน่ะ
แม่น
ไปหามาแล้วในเมืองนี่ก็ไปหาน้ำเขตน้ำยางน้ำอันน่ะย่านว่าก็จะเอาเขาเมืองเขาเขต
บ้าน อืมอืม
ไปถามอยู่ไสกับบ่มีไปถามกันพวกตลาดท่านแล้วว่าเห็นพวกอันจับสันอันแกสลุดวิโก้ไป
อืม อืม
จับสลุดวิโก้ไป
อืมอืม
ถามพวกซ้ำล้อตลาด
โอ
เขาว่าขี่ไปทางพุ่นแล้วเขาถามเขาเขาว่าภาคอันค่ายทหาร
้ โอ้
เขาก็เพิ่นแล่นน้ำรถได้พวกแถวใกล้ค่ะแล่นน้ำรถอันพวกเอาไปถิ่น
โอ้
นางแล้วปัญญางมาหอดตลาดเซโน
โอ้
มาอยู่ในหลอกโต๊ะเนี่ยเด้เอื้อยกันหลอกหาตามซอย
อืม
ตามซอยผมเห็นเพิ่นเลยกาบอกเพิ่นอยู่วันนั้นบ่ให้ไปไสมีแต่มื้อหนาเขาเมาล้อไปเอาเมาล้อจักใหญ่ไปเอา
อืม อืม แล้วเพิ่นก็ท้าอยู่บ่
เพิ่นกระทาทาแล้วจึงได้เอามาไว้แบบนี้
เออ โอ
เพราะว่า
อืมหลั
้
เพื่อบ่ให้เพิ่นไปอีกเด้
งจาก อืมหลังจากลงแต่หันแล้วก็เลยใส่โซ่เพิ่นไว้
โอ้ ใส่สูไว้
บ่ให้ไป
บาดนี่
เพราะว่าจับค้อนจับไม้เขากับหาอีกเด้
อืม
ย่าน
คือแบบ
อืม
ย่านไปตีเขา
น้ำห่านแต่ออกแต่โอนเขาก็จับคือกันย่านถือรถเขายามโรงเรียน
อืม แม่นอยู่เนาะก็คือการที่ผูกโซ่เมียนนี่ก็กรณีก็คือบ่อยากให้เพิ่นไปตีไผแล้วก็บ่ให้เพิ่นไปไสเนาะ
แม่น
ก็คือให้อยู่นำลูกนำหลานถึงว่าเพิ่นรู้
ลูกหลานก็บ่มีเวลาไปนำไปไต่ไปนำ
แม่น
เขาก็มีแต่สำนี่เนาะคน
บาดนี้นะ แม่น
เจ้าเจ้าขายหยังอยู่หน้าร้านขายขนมบ่
ขาย ขายขนมหอนย่าน้ำอ้อยก็ขายน้ำอ้อย
ขายน้ำอ้อยขายกล้วยปิ้ง
อ๋อ โอ
ขายกล้วยปิ้ง้
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงแบบ
ขายหมดมือ
ขายเบิดมื้อบ่
หมดมือเดี๋ยวนี้หันให้น้องไผ่ขายเพราะว่าเขาก็บ่มีแนวเห็ดคอยขายขนมกล้วยกล้วยทอดกล้วยแผ่น
อ๋อ อ๋อโดย
ได้เลี้ยงอาชีพพี่น้อง
อาชีพคือค้าขายของอยู่ของกินเล็กๆน้อยๆเนาะ
เล็กๆน้อยๆบ่เป็นเป็นห้าง
บ่แม่นว่าเป็นร้านอาหารบ่แม่น อืมคือขายตามแบบกล้วยปิ้งอาหารแบบ
แต่การมันกล้วยปิ้ง
กินกอบแก๊บธรรมดาเนาะ
อืมเออแต่เก่าเขาเขาปิ้งกล้วยแหละต่อมาเป็นน้องไผ่พี่น้องเห็ดเลยคอยเห็นเราเห็ดปิ้งกล้วยแล้วคอยเห็ดกล้วยทอดกล้วยแผ่นกล้วยแห้งเอา
อืมโดย
อาชีพไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ อืมเพราะว่าเพิ่นอยู่ในเมืองในนาเพิ่นบ่ได้เห็นไร่ไสนาเนาะ
นาแม่น
ก็คือโอ้ขอบมกขอขอบใจเนาะผู้ที่ติดตามและรับชมและเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวคนบ้านนอกเนาะก็คืออ้ายอ้ายสนั่นแหละเนาะชื่อเพิ่น
อ้ายคำนัน
อ้ายคำนันบ่
อ้ายคำนันอัน
อ้ายคำนันอ้ายคำนันอ้ายอยากได้หยังบ่
บอกเพิ่นแหน่ อยากได้หยังขอนำเพิ่นแหน่
อยากได้ยังอยากอนนาน้ำยังอยากยังก็บอกแล้ว
อืมอยากได้บ่
อยากกินหยัง
อยากกินหยังพี่พี่เลี้ยวมาพี่ทางพี่
อยากกินหยังอ้าย
หืม
กินหยังเกาะ
เว้าดังแล้วบ่เว้าอันนั้นค่อยๆเว้าภาษาแล้วบ่ฮู้เรื่องค่ะอยากกินยังก็บอกแล้วเราสิซื้อมาให้
ก็เว้าได้แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ได้สำนี้
อืมคันให้เอามาให้กินน่ะกินเป็นแม่นเนาะ
อันเอามา
โอ้ยกินเป็น
กิน
อืม เรากินเป็นแต่เราเว้าอีหยังบ่เป็นถ้อยเป็นความดอกพี่น้องได้แต่พอส่ำนั้นแหละเนาะ ก็ขอขอบมกขอขอบใจผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกๆท่านเนาะก็คือเด้นะเพิ่นกนบอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมอืม
เพิ่นนบอยู่แต่เพิ่นเว้าจาก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเนาะ ก็ขอขอบมกขอขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและผู้ที่จะมาช่วยเหลือ ล่วงหน้าเนาะสาวลาวก็ขอขอบมกขอขอบใจล่วงหน้านั่นแหละ สาวลาวก็ได้เป็นสะพานบุญให้ พี่พี่น้องๆเพิ่นเนาะหาว่าพี่น้องท่านใดอยาก ช่วยอยากเหลือก็ ติดต่อทางสาวลาวคนบ้านนอก หรือว่า Facebook คำพองสุภลักษณ์เนาะก็คือให้ติดต่อสาวลาวมาสาวลาวก็สิ นำ วัตถุสิ่งของหรือว่าอยากให้เป็นอิหยังเป็นมุกเป็นหมานเสือแพรผ้าแพรบ่เสือแพร
แพ้ส่งก็ต้องตัวใหญ่ๆเพราะว่าค่าโส
แม่สอง
โอ้
นุ่งยาก
สูงน่ะต้องตัวใหญ่ๆแม่นบ่
ตัวใหญ่ๆส่วนไรข่อยไห้แล้วนุ่งแพ้ได้มันคาโสมันนุ่งยากได้ขาโส
โดย แม่น
ส่วนไรนุ่งขาแพ้ขันเจ้าขันกา
อืม ผ้าสลุงดีว่าจ้ะ หากคือเล่าหั่นแหละเราก็สิบ่จักนุ่งเนาะ
เออ กะนุ่งให้นุ่ง
นุ่งได้
แล้วนุ่งเองแล้วก็หูจักอายคือกัน
เออนุ่งผ้าสลุงนะแม่นบ่
เออ แม่คือส่งไม่ต้องขาใหญ่ที่สุดล้มในบางโส
อืม โอ
โสขอ้ขา
โอ้
มาตะกี้เขาใส่เขากระลักมือ
อืม เพราะว่า
ว่าเพิ่นโส
แต่ตอนนี้อะอืมก
ไป็แน่
ใครแน่
นั่นแน่หลายปีแล้วมันสะเดาออกเอง
อืม โอ้โดย ก็คืออยากได้ก่อกำแพงนั่นแหละเนาะ
เออแต่ก็แบบนี้นะ
เปิดกำแพง
ก่อกำแพงเฮ็ดห้องให้เพิ่น
เพราะว่าน้ำบ่ท่วมขึ้นมา
บ่ให้น้ำท่วมหรือว่ายามฝนฟ้าก็สิบ่ให้มีเนาะสิสาดเขา สาดเขา นี่
มันเขาเป็นกำแพงเบิดกับเขาทง
อืมดูเจ้ากำแพง
เออ เขาเจ้าถมสูงแหละน้ำนะมันสิโลเข้ามาทางของเจ้าเบิด
โลแล้วก็ของเขาเป็นกำแพงถ้าเป็นหัวไม้หัวอันนี้
อืม อืม
มันล่นมันเป็นล่นทำไมมาพี่แล้ว
อืม
ล่นพี่ล่นเขาในเรือน
ก็คือ เวลาเราอาบน้ำนี่เราอาบเองแม่นบ่
อาบเองเขาเขาบ่แพ้แล้วสิมาอาบให้เราแล้วอยากอาบก็อาบบ่อาบก็คือแล้วก็เล่าเพราะว่าน้ำเขาเป่งไห
เอา
น้ำเขาเป่งไหใส่ขู่ใส่ตุ๊ก
เออ อืม
นี่แต่เขาเป่งไหแล้วก็ไปอาบเองไปถ่ายเอง
เว้าง่ายๆก็คือปล่อยเราก็ไปแม่นบ่ คันปล่อยแล้วนะเราก็ไปทั่ว
ไปแล้วเราเคย
ไป
ที่
ไป
อืมปล่อยก็เอาเอาโซ่ออกแล้วก็ไป
อืม
แต่เบิ่งก็กับแจ๊แจ้งน้อยอย่าวางขนาด
หั่นเด้เขา
อืมนั่นนั่นเตียงเพิ่น
อืม
โอ้ย
หมองนอน
บ่แม่นอยากได้เตียงบ่
อยากได้เตียงบ่เตียงก็หักเลย
เตียงก็ฮักพี่น้องเอ้ย
ก็มาใส่อย่างนี้
ถ้าผู้ใดใจดีก็ซื้อเตียงให้เราใหม่แน่เด้อ
แม่
เตียงเราฮักเรา เราก็ยังหูจักค่ำในพี่น้องเอ้ย
เรียนซ้ำมันอยากซ้ำ
เออเราก็หูจักค่ำอีกนะ เวลเวลาเราบ่มีอาการแบบว่าเพ้อคลั่งเราก็หูจัก
อืมค่ะมัน
อยู่เนาะ อืม ถ้าถ้ายามเราเพ้อคลั่งนี่แม่นเข้าใกล้แม่นบ่ได้แม่นบ่
อืมบ่ได้เราบ่กล้ามานะ
บ่ได้ส่วนหลายอะนะเขาบ่อยากฆ่าเอาข่าวเขามาส่ง
เออ
ส่วนหลายก็แม่นข่อยข่อยแม่นว่าห้องมาแต่ไกลโลดนะเบ้า
อืม
ข่อยมาเอาของกินเด้อข่อยก็เอาของกินมาถอดไผ
อืม
ข่อยเลยห้องมาแต่ไกล
อ๋อ
พอรับคนหมักตื่นสมมุติมีอันคนมาเข้าห้องน้ำคลายประตูแห้งแล้วก็ตื่น
อืม
ต้องเอิ้นให้เราอันนั้น
ต้องเอิ้นเอิ้นมา
ให้เราสัญญาณให้เราก่อน
อ๋อ
เบาเต็มถ้วยล้างถ้วยใส่ของกินเด้
อ๋อ อืม
อย่างมาต้องเอิ้นบอกเรา
ก็อย่าพึ่งดราม่าเด้อ
อืม
ข่อยสิมา
พี่น้องความอีดูสงสารแต่เฮาก็ในใจเฮาก็บ่อยากผูกลาวดอกเพราะว่า
แม่น
เหตุบาปลาวแต่คันบ่ผูกลาวเราก็ไปหนีไปแล้วเราก็ไปหาตีขุตีคนนำ
โดย
จึงได้ จึงได้ผูกเนาะ
จังได้
ลาวก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอให้เอื้อยเพิ่นฝาก ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณล่วงหน้าพี่น้องผู้ใดที่มาเข้ามาเบิ่งมาติดตามสาวลาวบ้านนอกก็ได้ติดตาม
อือ
อ้ายคำนันของเฮาแล้วก็ร้านสาวไก่นี่ผู้ดูแลเพิ่น
อืม
ถ้ามีความสงสารได้จะ
ได้สิ ตกได้อันนี้กับเตียงนี่ได้
ก็คือ บ่อนที่จุดเพิ่นอยู่ก็ถ้าว่าบ่อยากผ่านชาวลาวเนาะพี่น้องในกรณีว่าบ่อยากผ่านชาวลาวอยากเอามาโดยตรงเนาะก็คือบอกบอกที่อยู่เพิ่นแหน่
ข้างปั๊มน้ำมันนี่เด้ข้างปั๊มน้ำมันเสื้อผ้า
ห่างปั๊มน้ำมันแขวงสะหวันนะเขต
แขวงสะหวันนะเขต
เออแค่ตะวันเขตเมืองอันคันธบุรี
เมือง คันธบุรีบ่
เพราะเมือง
บ่บ่แม่นเมืองไกรสอนพรหมวิหารบ่
เออเปลี่ยนใหม่เมืองไกรสอนพรหมวิหาร
อ๋อเมืองไกรสอนพรหมวิหาร
นครไกรสอนพรหมวิหาร เออนครไกรสอนพรหมวิหาร
อ๋อบ้านอิหยังมีมีบ้านบ่อันเนี้ย
บ้านบ้านไสยมงคล
ไสยมงคล
บ้านไสยมงคุณเนาะพี่น้องถ้าว่าท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้มาช่วยเหลือโดยกงก็ได้พี่น้องบ่ผ่านชาวลาวก็ได้ถ้าว่าอยู่ใกล้ก็มาพระมาโดยกงก็ได้เนาะ
โดยสาวสาวไก่ชื่อจริงว่า
เต้าไก่
ชื่อจริงเจ้าว่าแนวใด
เออชื่อ พรศรี
สาวพรศรีนามสกุล
ชื่อพรศรีเนาะ อยู่ใกล้ๆข้างปั๊มน้ำมันอีหยังก็
พันสาหนาวงศ์
พันสานวงศ์พรศรีพันสานวงศ์อยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมันเสื้อไผ่ลาวพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต
อืม อ๋อ แล้วก็ ถ้าจุดหลักๆก็คือ
ใกล้กับหวยกง
การปกครอง
การปกครอง
การปกครองหยังก็
ปกครองปกครองเมืองปกครอง
ปกครองเมืองไกรสอนพรหมวิหารเนาะ อ๋อ
วันนั้น
ที่อยู่กับเพิ่นบอกเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะก็ ถ้าผู้ใดอยากมาโดยตรงก็มาได้เนาะคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อบ๊ายบายขอบพระคุณหลายๆเนาะ
หลายๆเด้อพี่น้อง